วิเคราะห์บอลมาเป็นนมโต Channel สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลที่น่าลงทุนในค่ำคืนวันพุธที่ 12 พฤษภาคม 2567 ครับ วันนี้เราอยู่ในศึกการแข่งขันฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศในศึกการแข่งขันยูฟ่ายูโรปาลีกระหว่างอตาลันตาจะพบกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ สำหรับคู่นี้ครับเคยเจอกัน 1 เกมนะครับเมื่อปี 2022 ครับอตาลันตาชนะเลเวอร์คูเซ่นทั้งเหย้าและเยือนครับ3-2 ในเกมแรก แล้วก็เกมที่2นะครับ1-0 ในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกส่วนผลงานนะครับ5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมต้องบอกว่าเก่งทั้งคู่ครับอตาลันต้าเนี่ยพลาดท่าแพ้แค่เกมเดียวครับคือเกมที่พวกเขาแพ้ให้กับจูเวนตุส 0-1 นอกนั้นชนะซาแลร์ตาน่า 2-1 ถล่ม มาร์เซย์ 3-0 ครับชนะ โรม่า 2-1 แล้วก็เกมล่าสุดในลีกชนะเลเช่ 2-0 ในฝั่งของเลเวอร์เนี่ยนะครับก็เพิ่งจะปิดลีกไปเป็นที่เรียบร้อยด้วยการเปิดบ้านชนะเอาบวกไป 2-1 ก่อนหน้าจะนำโบคุ้มไป 5-0 ครับเสมอกับโรม่า 2-2 ชนะแฟรงก์เฟิร์ต 5-1 ครับชนะโรม่า 2-0 มาดูกันที่ line up ครับวันนี้ดูทีมของชาบี้ลองโซ่ full team แบบ 100% นะครับนำทัพโดยแพทริกชิคครับโจนาธฮอฟแมนฟอรินวิสนะครับมิดฟิลด์ตรงกลางตัวทำเกมก็คือเกนิชชาก้าและก็โรเบิร์ตแอดริดฟูลแบ็กทางซ้ายเป็นอเลคันโดกิมาโดทางขวาเป็นเจเรมี่เฟอร์มปงครับแนวรับ 3 ตัวเป็นโจนาธานทาเอ็ดมอนด์แทปโซบ้าครับและก็เปโรอินคาปีผู้รักษาประตูเป็นมาแต่โควาส่วนในฝั่งของอตาลันต้านะครับลูกทีมของกาสเปรินีนำทัพโดยเจลูก้าซาคามังกาอเดโมลาลุคแมนนะครับชาริสนะครับเดอคาเตราเร่มิดฟิลด์ตรงกลางเป็นชูนคูฟไมเนอร์ยิงคู่กับเอเดอร์สันทางฟูลแบ็กทางซ้ายเป็นมาติโอลูกิรีครับทางขวาเป็นดาวิเดซาปาคอตตา3แนวรับมีอิซาคาเอ็นครับเบลราดเดมิสซี่และก็จีออจิโอนะครับซาคาวินีผู้รักษาประตูเป็นควนมุโซจริงๆแล้วนี่ฟุตบอลของทั้ง2ทีมเนี่ย นะครับมีความแตกต่างกันอยู่แล้วในฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะเน้นไปที่เกมตรงกลางสนามเป็นบอล transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกนะครับก็ต้องบอกว่าจังหวะและก็ speed เกมของเลเวอร์คูเซ่นน่ากลัวมากๆในซีซั่นนี้ใครที่ตามเลเวอร์คูเซ่นได้ดูกันนี้จะรู้ว่านะครับพวกเขามี speed บอลที่เร็วในเรื่องของการโต้กลับหรือว่าฟุตบอล counter attack ส่วนในฝั่งของอตาลันต้าเป็นบอลที่ค่อนข้างจะใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับจากอังเดรมาลุกแมนแล้วก็สคามังกาโดยมีนะครับฟูลแบ็ก2ตัวริมเส้นอย่างมาติโอลูเกรีกับซาปาคอต้าเป็นตัวที่ cross บอลนะครับเข้าไปทำเกมในกรอบเขตโทษแล้วก็ให้นะครับสคามังกากับลุกแมน tap in ในจังหวะสุดท้ายส่วนแนวรับเนี่ยนะครับ3ตัวใช้สคาวินี่สคาเอ็นและก็เบอร์นาร์ดเดมิทที่ยังคงแข็งแกร่งทั้งในลีกและก็ในฟุตบอลถ้วยแต่ประเด็นคือวันนี้นะครับ3แนวรุกของเลเวอร์คูเซ่นค่อนข้างที่จะมี skill play สูงทั้งฟอเรนวิสนะครับจอห์นฮอฟแมนแพทริกชิกอาจจะดูมีภาษีที่ดีกว่าในส่วนของในมากกว่าแนวรับของอตาลันตานะครับทีนี้จุดแข็งของอตาลันตาคือ ต้องบอกว่าพวกเขาเป็นทีมที่รับได้เหนียวแน่นนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าจังหวะจบสกอร์ถือว่าแข็งแกร่งมากๆในวันที่เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยพวกเขาตั้งรับอย่างเหนียวแน่นแล้วก็โต้กลับนะครับทั้งสคามังกาเองก็มีความเร็วคูปไมเนอร์นะครับเองก็มีความเร็วจังหวะแถว2ยังมีชาเลเดสนะครับคาเตอรี่เป็นตัวจบสกอร์อีกในฝั่งของชาบี้ลองโซ่เนี่ยวันนี้ตัวที่จะยกระดับเกมนั่นให้จับตาไปที่ฟลอเรนวิสนะครับกับเกนิชชาก้าค่อนข้างที่จะมี Impact กับเกมของเลเวอร์คูเซ่นค่อนข้างเยอะนะครับส่วนแนวรับนะครับเปโรอินคัปปี้โจนาธานทานะครับแอดมอนทัสโซบ้าวันนี้งานหนักเหมือนกันนะครับการรับมือกับเจลูก้าสคามังก้าไม่ใช่งานง่ายรวมมาถึงนักเตะตัวเก่าอย่างอาริมาลุกแมนนะครับที่นี่ก็ช่ำชองในลีกนะครับทางแชมเปี้ยนชิพพรีเมียร์ลีกเล่นมาหมดแล้วดังนั้นเกมวันนี้เนี่ยผมมองว่า ได้เปรียบกันคนละแบบนะครับอตาลันต้าเน้นไปที่ริมเส้นแล้วก็จังหวะ tap in ส่วนเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้เร็วมากๆซึ่งเกมวันนี้ก็น่าจะเปิดแลกกันใครที่พลาดท่าก่อนก็ต้องบอกว่าโอกาสที่จะยิงประตูคืนถือว่าเหนื่อยครับเพราะว่าเป็นทีมที่เล่นเกมรับได้ดีทั้งคู่ส่วนในฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นค่อนข้างที่จะตายยากครับเป็นเสือตายยากในฤดูกาลนี้พวกเขายังไม่แพ้ใครเลยในลีกนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยถ้าเอาชนะอตาลันต้าหรือว่าคว้าแชมป์ได้เนี่ยก็จะ ทำให้เลเวอร์คูเซ่นคว้าดับเบิลแชมป์นี่ยังไม่รวมถึงรายการเดเวโพคานัชชิงนะครับที่จะรอเล่นอีกในอีก2สัปดาห์ข้างหน้าภาพรวมผมมองว่าเกมวันนี้จะสู้กันได้อย่างสนุกสูสีนะครับให้อยู่ไปที่เรทราคาต่อเลเวอร์คูเซ่นครึ่งลูกผมยังเชื่อใจว่าฟุตบอลที่กำลังมั่นใจติดลมบนอย่างเลเวอร์คูเซ่นไม่น่าพลาดนะครับครึ่ง-10มีโอกาสที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะจบสกอร์ได้เฉียบคมและก็คว้าแชมป์ภายใน90นาทีมองว่าอตาลันต้าน่าจะต้านไม่อยู่ครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นวันนี้เน้นได้เลยครับขอให้ทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าเข้ามาดูคลิปนี้โชคดีเฮงๆรวยๆครับใครที่ชอบห้างยาแบบผมก็ให้กระโดดรถขึ้นมาส่วนใครที่ไม่ชอบก็สวนได้ทันทีไม่ว่ากันนะครับคิดเห็นอย่างไรกับฟุตบอลคู่นี้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับไว้ผมจะมาตอบทุกท่านด้วยตัวเองนะครับว่าเราจะนะครับมีแนวทางร่วมกันได้อย่างไรบ้างส่วนจบคลิปนี้ผู้ไหนนะครับวันนี้มีฟุตบอลสเต็ป3มาฝากแฟนๆตามคำเรียกร้องว่าบางท่านบอกว่าวิเคราะห์แต่บอลเต็งเหรอครับทำไมไม่วิเคราะห์สเต็ป3ให้บ้างไม่วิเคราะห์บอลสเต็ปอื่นให้บ้างก็วันนี้ก็จัดให้แล้วนะครับต่อไปนี้ในช่องของเราเนี่ยก็จะมี2คอนเทนต์นะครับเป็นบอลเต็ง1คู่นะครับเน้นมาให้เลยคัดมาให้แล้วแล้วก็อีก1คลิปเนี่ยจะเป็นสเต็ป3ที่เน้นจัดให้เต็มแบบแน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็นบอลสูงต่ำนะครับบอลแฮนดิแคปหรือว่าจะเป็น ทีเด็ดนะครับต่างๆในช่องก็จะฝากไว้ให้ทุกวันที่นี่นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกราบขอบพระคุณทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆครับ